สวัสดีวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมกันด้วยครับ ในวันนี้ไปลุยงานเร่งกันนะ <laughs> คือต้องส่งต้องส่ง draft แรก ยี่สิบเก้า แล้วก็จะ on วันที่สอง วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เนาะก็ถ้าวันนี้ไม่ติดปัญหาอะไรก็อาจจะลุยเสร็จได้ครับ แล้วก็งานสัมภาษณ์ค่อยไปลุยพรุ่งนี้กับวันที่หนึ่งเนาะเพราะว่างานสัมภาษณ์ส่งวันที่หนึ่งนะครับไม่ตามนี้ฮะไปที่ทำงานกันเลย let's go
วันนี้
เฮ้ยวันนี้มาถึงยังไม่เปิดคอม
เราจะทำงานตรงเวลาและกลับบ้านตรงเวลา
<laughs> หึ
เมื่อวานแต่งตัวกลับก่อนเหรอ
กลับก่อน
อ๋อเรากลับพร้อมกัน
วันนี้เป็นผัดผักรวมเหมือนเดิมครับ วันดี วันดีเอาล่ะมาลุยงานเร่งกันดีกว่า งานเร่งเรียบร้อยครับ กำลังดาวน์โหลด อีกคลิปหนึ่ง งานมารัวๆเลย งานสั่งก็น่าจะพักก่อนเนาะ <sighs>
ห้าโมงครึ่ง <laughs> มึงบ้าปะเนี่ย เฮ้ย
นี่คือพี่เลี้ยง
เชื่อห้าโมงครึ่งเนาะ
ห้าโมงครึ่งอะไร
หกโมงแล้ว
แปดแล้ว
อะไรพี่เอานาฬิกาพี่เป็นหลักนาฬิกาของกูไม่สนละ
ใครเปิดปิดแอร์กดดันกดดันเปิดเปิดประตูเร็ว
ใครจะเปิด ใครจะเปิดประตูจะ ช่วยด้วย กลับบ้านกันเถอะ
เขารอเปิดประตูให้เราเนี่ยแหละมา เปิดเลย เปิดเลย
กลับก่อน
เดินตามลูกแบบให้พี่ก๊อฟอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยังเนียนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปโลกให้
เนียนแล้วก็บอก
ถึงห้องแล้วครับ สรุปวันนี้ไม่ได้ทำคลิปสัมภาษณ์ต่อเลยนะครับ คือทำคลิปเร่งวันนี้เนาะไปหนึ่งคลิปส่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แก้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าว่างมีแก้ต่ออีกไหมเนาะแล้วก็มีคอนเทนต์นึงเป็นคลิปยาว แต่ว่ามันทำต้นเดือนหน้าครับ แล้วบิงคือต้องรอสัมภาษณ์ให้ฝั่งผู้หญิงเขาตรวจเนาะถึงบิงจะทำต่อได้ บิงก็เลยเอาคลิปนั้นอืมเอาจริงก็คือมันไม่มีคนทำแล้วบิงส่งสัมภาษณ์วันที่หนึ่งคลิปนั้นเอาวันที่สี่มั้งเอ้ยเอาวันที่สองแต่ว่าลงวันที่สี่บิงก็เลยโอเคคุยกันตอนแรกก็คุยกับพี่หวานว่าแบบเอ้ย ไม่ทันบิงไม่ทันแน่พี่หวานไม่ทันแน่ก็คุยกันไปคุยกันมาก็เลยตกลงกันว่าคลิปสามยังไงบิงก็ต้องรอฝั่งผู้หญิงแล้วนั้นคลิปสามพักไว้ก่อนแล้วบิงก็ลุยคลิปที่ตัดได้ไปก่อนก็เลยบิงเป็นคนตัดเองแล้วก็วันนี้ก็คัดชนใส่ซับอะไรเรียบร้อยแล้วครับก็ตามนั้นแหละแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุยต่อนะครับใส่เอฟเฟกต์เสียงใส่เพลงประกอบเนาะมีเท่านี้ฮะไปกินข้าวดีกว่า
มื้อเย็นวันนี้เป็นเนื้อหมู ของเจเจเป็นข้าวมันไก่รวม
อร่อยเนาะ
อร่อยใช่ไหม
ไปจบท้ายของวันด้วยไข่เต่า ป้าวงจริงชอบกินไข่เต่าส่วนจังเจ้าชอบกินโอเล่ เจอกันพรุ่งนี้